สวัสดีครับ ผม boy excavator นะครับ ลงชั้นที่เท่าไหร่วะเนี่ย ที่ 3 ชั้นที่ 3 ครับ ดินบ่อนี้แข็งกว่าดินบ่อลูกแรกนะ ลูกที่ 1 นะโอ้ดินทำยากมากเลย ขนาดเอาลูกลังมาปูเป็นเมตรแล้วยังไม่อยู่เลยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยรถดำวิ่งไปสัก 10-20 รอบเนี่ยปิ้นเลย ขี้เลนปลิ้นเลย แต่ดินบ่อนี่ทำง่ายหน่อยน้ำก็ไม่ค่อยออก อันนี้เราขุดร่องน้ำให้น้ำมันโศกนะดูน้ำออกเอง แต่สู้บ่อแรกไม่ได้บ่อที่ 1นี่ขุดปลายฝนพอดีปลายฝนต้นแล้ง อันนี้ เข้าเดือนกุมภาแล้วไงก็เลย แล้งน้ำไม่ค่อยออกดินก็เลยแข็ง ทำงานง่าย สวยงามเลย นี่นะครับ เทคนิคขุดสระ ต้องขุดร่องข้างๆไว้ก่อน ให้ เอ็นกลางมันแห้ง รถดำจะได้วิ่งง่ายๆ เติมน้ำมันอยู่ อันนี้ลูกนี้ประมาณ4 ไร่ 4 ไร่ 4 เกือบ 5 ไร่นะครับ ลูกที่ 1นี่5 ไร่กว่า แปลงเดียวกันครับ ที่150 ไร่ สีดำๆเนี่ยดินไม่ค่อยติดกระบะอะไรแต่ถ้าสีส้มๆนั่นนะ สีส้มๆเหลืองๆของผมอะตรงนั้น ติดกระบะมาก รู้เลยว่าติดกระบะเพราะว่ามันติดเมื่อกี้ ตักไปติดไปอะเฮ้ยแห้งไม่มีน้ำเลย แข็งด้วยนะของเนี้ย เป็นไงน้ำผมปล่อยไปจากของนู้นนะ โกเบโก้ SK 210 LC รุ่น 10 ตัวท็อป บุกี้1คิวนะฮะน้ำหนัก22 ตัน ช่วงล่างเราเริ่ม8 แคเรีย2ใบแท็ก80 เซน เครื่องฮิโน่นะครับ J05E-TG ติดเลย